สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วใช่ไหมคะสำหรับในคลิปนี้จะมีเจ้าไหนกันบ้างที่แอดนำแนวทางมาแบ่งปันกัน เริ่มกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะ แนวทางของคุณแม้วแม้วนะคะ เจ้านี้นะคะสำหรับงวดนี้นะให้มานะคะก็บอกว่าถ้าใครนะคะชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งรูดอยู่ที่หนึ่งนะคะแล้วให้แนวทางที่เป็นสองตัวมานะคะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะสำหรับแนวทางของคุณแม้วแม้วเนาะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะ เข้าหรือไม่นะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของ เลขชุดสะบัดชัยนะคะ เจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วนะคะ เข้าไหม เข้า สี่หกสอง ตัวล่างตรงๆเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ ได้มาแล้วเนาะก็จะมี ห้าสาม ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเก้า นะคะ สามสาม สามหก สามศูนย์ แล้วก็ สามเก้า นะ ห้าสาม ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเก้า นะคะ สามสาม สามหก สามศูนย์ แล้วก็ สามเก้า นะอ่าลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ เลขชุดสะบัดชัยเนาะ เรามาต่อกันที่แนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะ เจ้านี้นะคะ โค้งสุดท้ายแบบนี้นะอ่าให้มานะคะ เป็นสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะคะ สูตรหนึ่งก็จะเด่นอยู่ที่ ศูนย์สอง กับ ห้าสี่ รอง เจ็ดเจ็ด ห้าเก้า ห้าหนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็ เก้าสอง นะคะ ส่วนชุดที่ชุดที่สองนะคะ ก็ให้มา เด่นอยู่ที่ เจ็ดสอง กับ หกสาม นะคะ รอง เจ็ดหก แปดสี่ สี่สอง แปดหนึ่ง แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ โค้งสุดท้ายฉบับแบบนี้นะ ฉบับแบบที่สองนะคะอ่า เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณต้อมร้อยเอ็ดนะคะ เจ้านี้ไม่เห็นนานเลยเนาะก็ให้มาแนวทางสองตัวนะคะหนึ่งธันวาคมนี้นะคะ เป็นแนวทางบนล่างนะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สองหก ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกหก หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ คุณต้อมร้อยเอ็ดนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณเวียงพิงนะคะ เจ้านี้นะคะให้มาเป็นแนวทางสองตัวบน เอ้ยสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างนะ อ่า ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เนาะ ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด นะคะ สามสี่ สามห้า สามหก สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าหก ห้าแปด แล้วก็ หกแปด นะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่แนวทางสองตัวล่างนะคะ คุณเวียงพิงนะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดแอดมินโยนะคะ เจ้านี้นะคะก็ให้มาแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่างนะคะ แนวทางบนก็บอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่หกกับเจ็ดนะคะ ให้สองตัวล่างเอ้ย <laughs> สองตัวสามตัวบนนะคะ ก็จะมี สอง สาม หก สอง สาม เจ็ด สอง หก เจ็ด แล้วก็สาม หก เจ็ดนะคะ ส่วนสองตัวบนนะคะ ก็จะมี สาม หก สาม สอง หก เจ็ด หก สอง แล้วก็เจ็ด สองนะคะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ ก็บอกว่าให้วิ่งล่างอยู่ที่ห้ากับสามนะคะ แล้วก็ให้สองตัวล่างมาคือ ห้า สอง ห้า สาม ห้า เก้า สาม สอง แล้วก็สาม เก้านะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณลูกแก้วนะคะ คุณลูกแก้วคนโก้ กลุ่ม เอฟ ซี พี่ขวัญคนโก้นะคะ ก็เจ้านี้นะคะสำหรับคนที่แล้วนะคะ ก็เข้าเลขเด่น สี่กับหก ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ สี่ หก สอง ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะก็ได้มาแล้วนะคะ ก็บอกว่าให้เด่นบนล่างอยู่ที่เจ็ดกับสี่นะคะ ให้เด่นบนล่างอยู่ที่เจ็ดกับสี่นะคะ ให้สองตัวมาคือ เด่นอยู่ที่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ เก้า แล้วก็เจ็ด สอง รอง เจ็ด แปด สี่ แปด สี่ สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ แล้วก็สี่ ศูนย์ เนาะ ลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะ คุณลูกแก้วคนโก้นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณแอสตังนะคะ เจ้านี้นะคะเป็นแนวทางกอดสิบหน่วยบนหรือว่าหลังสิบหน่วยบนเนาะสำหรับคนที่แล้วนะคะ ก็เข้าหกกับหนึ่งใช่ไหมสำหรับก้อนนี้นะคะได้มานะ สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า นะคะ สี่ ศูนย์ หก ห้า แล้วก็เก้าเนาะลุ้นกันนะคะว่าตัวไหนจะเข้าดีนะคะสำหรับห้าตัวสิบหน่วยบนของแอสตังนะคะ ต่อกันที่แนวทางของหวยลับห้อง วี ไอ พี นะคะ เจ้านี้ก็ไม่เห็นนานแล้วใช่ไหมคะอ่าให้มาสามตัวบนนะคะ ก็จะมีหก ห้า สอง แล้วก็หก เจ็ด สอง นะคะ ส่วนแนวทางสองตัวล่างนะ ก็จะมี หนึ่ง แปด สาม แปด แล้วก็หก แปด เนาะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะ หวยลับห้อง วี ไอ พี นะคะ โดยแอดนางฟ้านะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณต้อยอินเตอร์นะคะ เจ้านี้ให้มาเป็นแนวทางสองตัวนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า แล้วก็สี่ เก้า นะคะอ่าลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่ คุณต้อยอินเตอร์นะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดกันนะคะ ให้มาสามตัวคือ สี่ แปด สาม นะคะ สี่ แปด สาม สวยไหม สี่ แปด สาม อืม แอดก็สวยนะสำหรับ สี่ แปด สาม แต่ว่า แปด สาม เป็นเลขที่ สับ อ่า แปด สาม สาม แปด เป็นเลขที่ออกบ่อยมากๆแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าอะไรๆก็เกิดได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าลูกกลมๆเนาะ อ่า ต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ภูมินะคะ เจ้านี้ให้มา หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ แนวทางบน แนวทางบนนะคะ เด่นอยู่ที่ห้านะคะ แล้วก็แนวทางล่างเด่นอยู่ที่แปดนะคะ ให้แนวทางที่เป็นสามตัวสองตัวมานะคะ สามตัวก็จะมี ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็ แปด สาม ห้า นะคะ ส่วนสองตัวนะคะก็จะมี แปด เก้า แปด ห้า เจ็ด ห้า ห้า เก้า ห้า สอง แล้วก็ สาม แปด เน้นสองตัวอยู่ที่ แปด สอง เจ็ด เก้า แล้วก็ สาม ห้า นะคะ เลขฝันคือ แปด เก้า เก้า แปด นะสำหรับแนวทางของอาจารย์ภูมินะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณสอดาวเด่นโดยคุณบุญญาพรนะคะ เจ้านี้ให้มาเป็นแนวทางบนแล้วก็แนวทางล่างนะคะ งวดนี้นะ แนวทางบนเด่นอยู่ที่ห้ากับสองนะคะ ห้ากับสองเนาะ แล้วห้าแนวทางที่เป็นสองตัวสามตัวมานะคะ สองตัวก็จะมี ห้า สาม ห้า เจ็ด สอง ห้า แปด ห้า สี่ สอง แล้วก็ แปด สอง นะ ส่วนสามตัวนะคะก็จะมี เจ็ด แปด ห้า แปด สอง ห้า แปด ห้า สาม แล้วก็ เจ็ด แปด สอง นะ ส่วนแนวทางล่างนะคะ เด่นอยู่ที่ แปด ห้า แล้วก็ หก ให้สองตัวมาคือ แปด หก สอง แปด แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า สอง แล้วก็ เจ็ด หก นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณรุ่งรุ่งนะคะ ซึ่งได้แปลนะคะ ซึ่งได้แปลภาพปริศนาปกแดงนะคะ ซึ่งแอบนำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับภาพปริศนาปกแดงนะคะอ่าคุณรุ่งรุ่งแปลได้ว่าสามตัวนะคะก็จะมี ห้า แปด หก ห้า เก้า แปด แล้วก็ สอง ห้า หก นะ ส่วนสองตัวนะคะก็จะมี ห้า หก แปด เก้า เก้า ห้า หก สาม ห้า แปด แล้วก็ สอง แปด นะคะสำหรับแนวทางของคุณรุ่งรุ่งที่แปลปริศนาปกแดงนี้นะคะ ต่อกันที่เจ้านี้เลยนะคะ อันนี้แอบไปเจอมานะคะ แอบก็เอามาฝากกันนะคะ ให้มานะ ใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะ ก็ให้วิ่งรูด หก กับ เจ็ด นะคะ ให้แนวทางที่เป็นสองตัวมานะคะ ก็จะมี เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก หก แปด แล้วก็ แปด เจ็ด นะคะ ต่อกันที่แนวทาง ต่อกันที่แนวทางเลขดับนะคะอ้าวแนวทางเลขดับของเจ้านี้เลยนะคะ ของคุณพิมมี่นะคะ ดับร้อยบนงวดที่แล้วนะคะ ดับร้อยบนห้ากับหนึ่งผ่านไหมผ่านเนาะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ให้ดับร้อยบนอยู่ที่สามกับเจ็ดนะคะ งวดนี้จะผ่านไหมเรามาลุ้นกันนะคะ แนวทางเลขดับร้อยบนของคุณพิมมี่นะคะ เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางของเลขดับคุณสิงห์นะคะ เลขดับคุณสิงห์นะ เจ้านี้ต้องบอกว่าแอดเคยนำเสนอที่เป็นเลขวิ่งเลขสองตัวสามตัวนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกที่แอดลงเลขดับให้นะคะใช่ไหม อ่าก็บอกว่างวดนี้นะคะหนึ่งธันวาคมนี้คุณสิงห์บอกว่าให้ดับอยู่ที่หนึ่งนะคะให้ดับอยู่ที่หนึ่งนะไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นดับบนหรือว่าดับล่างเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะก็พิจารณาดูเอานะคะงวดนี้เป็นงวดแรกที่แอดลงแนวทางเลขดับของ คุณสิงห์ให้นะคะปกติแล้วแอดจะลงเลขวิ่ง เลขสองตัวสามตัวนะคะอ่า งวดนี้เลขวิ่งแอดจะได้มาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเลยนะคะแต่ว่า ถ้ามีมาแอดจะนำมาแบ่งปันกันทีนึงนะคะอ่าค่ะแอดก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ พูดติดติดขัดๆเนาะแล้วก็ สำหรับในคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภนะคะร่ำรวยด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ